สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกับ Stardew Valley นะครับผมเป็น เกมปลูกผักทำฟาร์มนะครับผมก็หลังจากคราวที่แล้วเราไปเอาเบ็ดตกปลามาแล้วนะครับ ก็ตกปลาไป 2-3 ตัวนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราก็ มาตกปลาต่อนะครับ เดี๋ยวก่อนตกปลานี้ขอทำสวนนิดนึงนะฮะ มันก็ขุดขุดขุดเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำ ปลูกต้นไม้กันนะครับผมก็นี่ครับเอา จอบมาพรวนดินก่อนนะครับ นี่ครับต้นไม้ครับเมล็ดอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะฮะ มันบอกปลูก4วัน นี่ครับบอก4วันจะเก็บผลผลิตได้นะฮะ เดี๋ยวเราปลูกไปอีก2จึกจึกหนึ่ง นี่ครับ ฮึบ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  ปลูกปลูกปลูกไป โอเค ปลูกเสร็จปุ๊บก็รดน้ำด้วยนะฮะ เดี๋ยวมันจะไม่โตนะครับผม นี่ มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ชื่อก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ ปลูกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ อีก 3-4 วัน ระหว่างนี้เราก็ไปตกปลานะครับผม เราเป็นฟาร์มนักตกปลา เราต้องไปตกปลาสิครับ จะไปรออะไร ตรงนี้นี่ยังไม่ได้มาถางเลยครับ ถางแต่ตรงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ยังเป็นแบบ ป่ารกทึบอยู่เลยนะฮะ หญ้าเยอะนี่ขึ้นเต็มไปหมดนะฮะ นั่นแหละครับ เราฟาร์มนักตกปลาครับ ขอแค่ตกปลาให้เพลินก็พอนะฮะ อย่างอื่นเดี๋ยวค่อยๆไล่ถางเอาเรื่อยๆนะครับผม อะไรวะ Sunfish นะครับผม ข้อดีของปลาก็คือมัน กินได้นะครับ เพิ่ม energy นะครับ ไอ้หลอดแท่งนี้นะฮะ นี่ครับ ก็มันก็ถือเป็นข้อดีนะครับ เราก็ตกปุ๊บ energy หมดก็กินปลานั่นนะฮะ มันก็สะดวกสบายดีนะครับ สามารถตกได้เรื่อยๆนะครับผม นี่มันปลากระจอกงอกง่อยหรือว่าเนี่ย ไม่สู้มือเลย นี่ครับ มันเหมือนจะเป็นปลาแบบ ปลาในเขต หน้าเหมืองนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ไอ้ small mouth เนี่ยมันเหมือนจะอยู่ตรงหน้าเหมืองนะ ถ้าผม เอ้ย ไม่ทัน มัวแต่ดูปลา รอไปแล้วกันนะฮะ นี่มันเกมทำสวนปลูกผักหรือว่าเกมตกปลาเนี่ย วันๆเข้ามาตกปลาอย่างเดียว มา ของเรามันยังเป็น เบ็ด นี่ ตัดไม้ทำลายป่า ไอตออันใหญ่ๆนี่เหมือนต้องอัปเกรดเครื่องมือก่อนนะครับ ของผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็เอาขวานนี่แหละเฉาะต้นไม้ไปก่อนนะฮะ นี่โค่นมา โค่นเข้าไปเพื่อเอาไม้ไปทำสะพาน สับมัน สับมันให้เป็นผุยผง ครับ อุ้ย ตกน้ำอดเลยนะฮะ คือแม่งเกมมันก็ละเอียดเกิน มีตกน้ำ สับเฉาะเฉาะสับสับไป เหนื่อยก็กินปลานะครับ นี่เป็นข้อดีของ คนบ้าตกปลานะครับ ก็คือมีปลาเหลือกินเหลือใช้นะครับ นี่ไปสับต่อ เอ้า โอ้โห หมดตกน้ำไปสักครึ่งหนึ่ง อุตส่าห์เฉาะมา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาต้นนี้นะครับ ตัวเราเริ่มเหนื่อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็ บ่าย 3:40 แล้วนะครับ เราก็เป็น เด็กดีนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็ ขายของนะครับ ปึ๊บ ขายแม่งให้หมด จะเอาไปทำ ไม้ ปึ๊บ มีอะไรบ้างไหมเนี่ย นี่ไปได้300แล้วครับ เดี๋ยวเราไป ซ่อมสะพานกัน เดี๋ยววันเกิดพรุ่งนี้วันเกิดลุงนะครับ ว่าไงครับลุงวิลลี่ สวัสดี ตกปลาบ้างได้ไหมเนี่ย ตกข้างๆลุงจะมีปลากินเหยื่อเปล่า นี่ครับ หมดแล้วครับ Energy เรา แม่ตัวนี้มันสู้มือจริงๆเลย นี่ ได้ปลามากินต่อ ตกต่อนะฮะ แหมสบายจริงๆ ตกปุ๊บกินปั๊บ แล้วก็ตกต่อนะครับ ไอ้นี่เรามาซ่อมสะพานไม่ใช่เหรอ ทำไมมาตกปลาเฉยเลยเนี่ยฮะ นะครับ เดินมาถึงตรงนี้นะครับ ซ่อมสะพานนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ซ่อมเลยนะครับ ใช้ไม้300อัน โป๊กโป๊กเป๊กเป๊กกันไปนะฮะ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ขุมทรัพย์เรานะครับผม ปะการังชั้นดีนะครับ ขายได้ราคาดีมากนะฮะ นี่ก็ พยายามเดินมาส่องดูทุกวันนะครับ ว่าแบบมีปะการังหรือเปล่านะครับ นี่อะไรเนี่ย หอยเม่น เก็บให้หมดนะฮะ เห็นไหมครับว่า ปะการังได้เยอะมากนะครับ ปะการังนี่อันละ80นะฮะ ส่วนหอยเม่นนี่อันละ160เลยนะครับ คุ้มค่าไม้300อันมากนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แวะไปดูทุกวันนะฮะ เผื่อได้หอยมงหอยเม่นอะไรนี่ก็สบายตัวนะฮะ มีอีเมล I got the new item in stock ก็มีบอกเหมือนว่ามีสินค้าใหม่นะครับ จากวิลลี่นะครับ วิลลี่นี่มันใครวะ <laughs> นึกไม่ออก อ๋อ <laughs> วิลลี่คือคุณลุง ไอ้เราก็ เอ๊ะ ใครว่าวิลลี่ ขออภัยด้วยครับ จำไม่ค่อยได้นะว่าใครเป็นใครนะครับ ก่อนอื่นก็ทำกิจวัตรประจำวันครับ รดน้ำต้นไม้ นี่ครับ เวลาเติมน้ำก็ไปเติมริมน้ำนะครับ กดคลิกขวา เอ้ย กดคลิกซ้ายนั่นแหละฮะ นี่ เดี๋ยววันนี้เรา ไป ตกปลากันริมทะเลดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ เดี๋ยว ของเต็มนะครับ ตกปลาไม่หนำใจนะ ต้องรีบ ต้อง เก็บให้หมดนะครับ เก็บไปเลยนะครับ ไอ้พวกไม่ได้ใช้เนี่ยฮะ เก็บไปก่อนนะครับ เอาไว้แค่นี้ อันนี้ไว้ อันนี้ไว้ แค่นี้พอแล้ว ไปครับ อ๋อวันนี้วันเกิดคุณเลวิสนะครับ แต่บ้านคุณเลวิสอยู่ที่ไหนนะครับ ซวยแล้วจำไม่ได้นะครับ ว่าบ้านเลวิสอยู่ที่ไหนนะฮะ ลุงบ้านลุงอยู่ไหนอ่ะ เปิดแมปได้ไหมเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด เอมิลี่ อ่าฮะ สุสาน ตึ๊ดตึ๊ด ไม่ใช่อ่ะ ตึ๊ดตึ๊ด น่าจะไอเนี่ยแหละฮะ ลุงอยู่ไหน จำบ้านลุงไม่ได้นะครับ ลุงอยู่บ้านหลังไหนก็ไม่รู้นะครับ หวังว่าโชคชะตาจะนำพาให้เรามาเจอกันนะ มาถึงชายหาดแล้วครับ ก่อนจะไปหาลุงวิลลี่นะครับ เก็บครับ เปลือกหอยนะครับ อย่าปล่อยให้มันลอยนวลนะครับ รายได้ของเราทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้ มีอะไรเอาได้เก็บให้หมดนะฮะ วันนี้ได้ ปะการังมา1อันนะครับ แล้วก็หอยเม่นอีก1อัน เย่ ได้ประมาณสัก200ได้นะครับ ตอนนี้ เราก็กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบไปหาลุงวิลลี่นะครับ ลุงวิลลี่มีอะไรมาขายเนี่ย อุตส่าห์มีจดหมายแนะนำไปหา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เบ็ดตกปลา 1,800 ขาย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 นี่ก่อน ขาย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 หมด Fiberglass ซื้อมาครับ แล้วก็ซื้อเหยื่อมาด้วยครับ จึ๊ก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  นี่ครับ กด shift นะครับ กด shift มันจะซื้อเพิ่มทีละ5อันนะฮะ นี่เอาปลาตกปลาก็เอามาให้สะใจกันไปเลยนะฮะ เดี๋ยวใส่ไงวะ ใส่เข้าไปหมด อ้าว กดผิด มันต้องกด คลิกขวานะครับ เพื่อให้มันเป็นเลขอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกขวาอีกทีหนึ่งเพื่อไปใส่นะครับผม ถือว่าเป็นการรื้อฟื้นนะครับ จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปตกตรงทะเลฝั่งนู้นกันดีกว่านะฮะ ไม่รู้ว่ามันมีผลหรือเปล่านะ ใครเล่นบ่อยๆก็ช่วยมาบอกผมทีว่าตกทางนี้ หน้าบ้านลุงวิลลี่กับตกตรงนี้มันมีผลด้วยหรือเปล่านะว่าได้ปลาต่างกันหรืออะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตรงนี้เป็นความเชื่อของเราล้วนๆนะครับ เห็นไหมครับว่าแบบเปลี่ยนเบ็ดปุ๊บนี่ปลาตอดเร็วมากนะครับ แหม่ไอ้นี่ตัวนี้ ท่าทางจะเป็นปลาร้านะครับ เพราะไม่มีแรงสู้เราเลยนะฮะ ตกง่ายมากนะครับผม ปลาซาดีน อันนี้ว่าปลาร้าไม่สู้เลยนะฮะ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน สาหร่ายทะเลนะครับ ซีวีด พอมีเบ็ดใหม่ปุ๊บนี่สบายเลยนะครับ ได้ปลาเร็วขึ้นนะครับ เพลินนะครับ บอกได้เลยว่าเพลินแน่นอนนะฮะ ได้ปลา เฮอริงมาด้วยนะครับ โอ้ยเพลินครับ โอ้ยตัวนี้มันสู้มือเว้ย เฮ้ย ยังไง นิ่ง นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว ไปครับ ตกอย่างต่อเนื่อง ตกจนกว่ามันจะมืด เกิดมาเพื่อตกปลา เป็นสายตกปลา ต้องตกเข้าไป ตกจนปลาร้องขอชีวิต เฮ้ย ชุบ เฮ้ย ชุบ เฮ้ย เฮ้ย เอา โอ้ เดี๋ยว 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 อย่าสู้นัก อย่าสู้นัก บางทีก็เจอแบบปลาวิ่งแบบวิ่งขึ้นวิ่งลง มันจะไม่รู้มันจะโหดไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ แม่งวิ่งขึ้นสุดแล้วก็วิ่งลงสุดเลย โอ้โห ตกไม่ได้นะครับ แล้วก็พวกปลาสีส้มนะครับ ผมยังไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไรเหมือนกันนะครับ ไม่เคยตกได้สักครั้งหนึ่งนะฮะ ชึบ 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 ไม่มีอะไรทำตกปลา คิดอะไรไม่ออกตกปลา อากาศไม่ดีตกปลา อะไรก็ตกปลานะครับ ครับ ตกในบ้านได้สบายใจจริงๆนะฮะ อะไรเนี่ย Achievement Fisherman นักตกปลาในตำนาน มันคืออะไรวะ Achievement เมื่อกี้ เดี๋ยวเราเปิดดูกันนะฮะ ตึ๊บ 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 เหมือนจะเป็น นี่ อันนี้ ตกปลาได้ 10 ชนิดนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ จุ๊บ อ้าว โอ้โห นึกว่าปลา ตะไคร่น้ำ ชื้อ เหมือนมันจะมีปลากลางวันปลากลางคืนด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็เกมมันค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะ มันแบบมีกลางวันกลางคืน มีฤดูนอน ฤดู ปลาในฤดูนั้นด้วยนะครับผม ถ้าจำไม่ผิด มีปลาฤดูร้อนหนาว ผลิอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จำไม่ได้หรอกนะครับ เคยอ่านแวบๆนะฮะ แล้วก็ลืมไปแล้วด้วยนะฮะ ชึบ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  ทำเป็นสู้ ได้ไซส์ เหมืองมันต้องขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ เดินไปแถวๆนี้ ปึ๊บ นี่ ข้างในนั้นเป็นเหมืองนะครับ อันนี้เป็นสมาคม ที่เราเข้าไม่ได้นะครับ เป็นสมาคม แอดเวนเจอร์ นะครับ วันนี้ก็ คงได้แค่มาตกปลานะครับ ปลาที่เหมืองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เป็นปลาที่เราไม่เคยมีจริงๆด้วยนะครับ ก็แสดงว่า ที่ต่างกัน ปลาต่างกันนะฮะ นี่เหมืองเข้าไปให้ดูเล่นๆก่อนนะครับ อ้าว อ๋อ เป็นเหมือน ทำความรู้จักให้เรารู้จักกับเหมืองนะฮะ นี่ครับ มาลอน ก็จะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับเหมืองให้เราฟังนะครับ ว่าเราต้องลงไปแบบนี้นะครับ คล้ายๆ Harvest Moon เลยนะฮะ บอกว่ามันเป็นเหมือง ข้างในนั้นน่ะ นอกจาก แร่แล้วนะครับ ยังมีพวก monster อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เขาก็เลยให้ดาบมานะครับผม นี่ เราก็เวลาลงไปก็ระวังด้วยนะฮะ อ้าว ตกปลาเฉยเลยนะฮะ ไว้วันหลังแล้วกันนะ วันนี้ มีเพื่อการตกปลาเท่านั้น ได้ดาบมาแล้วครับ เดี๋ยววันหลังค่อยลงไปนะ วันนี้ก็ ตกปลาข้างบนไปก่อนนะครับผม เอา สู้เหรอ สู้เหรอ อะไรเนี่ย ดูเพชร ปลาหัวกระทิง ชื่อจะเท่ไปไหนเนี่ยฮะ อันนี้ปลาคาร์ฟ ฮึบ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  ขอกล้องหน่อยสิ แม่ปลานิ่งๆอย่างนี้ชอบนะครับ แล้วมีกล่องด้วยนี่สบายเลยนะฮะ เฮ้ย ดาบอะไรไม่รู้ รู้แต่ แรงมากนะครับ Neptune's Glaive นี่ครับ ได้ทั้งเพชรนะครับ แล้วก็ได้ดาบเทพ โอ้ย 2-5 damage นี่มันดาบกะโหลกกะลานะครับ นี่ดาบเลเวล 7 ดาบ Neptune's Glaive นะครับ ไม่รู้อะ รู้แต่ประเทพอะ 18-35 damage เลยนะฮะ โอ้ ลงเหมืองสนุกแน่นอนนะครับ เอาไว้ ได้ลงเหมืองเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเอาดาบไปลองนะครับผม โอ้ยบวก defense ด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าค่าแต่ละอันมันคืออะไรนะครับ นี่ครับ เราก็ตกปลาไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงเราก็ต้องลงเหมืองครับ เชื่อเถอะครับ เพราะยังไงผมก็ต้องไปทำที่ดักปูนะครับ ไปขุดแร่ทำที่ดักปูเยอะๆนะฮะ ชึบ ไปเลยครับ ดาบกะโหลกกะลานี่โยนลงถังขยะไปเลย เรามีดาบเทพอยู่ทั้งอันนะครับ อย่าไปกลัวนะฮะ แต่ดูมันจะเทพจริงๆนะ เมื่อกี้ไอ้ดาบที่โยนทิ้งไปนะดาบเลเวล 1 อันนี้ดาบเลเวล 7 นะครับ เอ้า ตึบตึบตึบ ร้านนี้หรือเปล่า ตึบตึบตึบ ซื้อของหน่อยครับ ตึบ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  มีแต่เมล็ด นี่เราอยากซื้อกระเป๋านี่กระเป๋า นี่ไง 2,000 ซื้อซะ เย่ นี่ครับ เพิ่มช่องเป็นอีกแถวหนึ่งนะครับผม เราก็เก็บได้เยอะขึ้นนะครับ แต่กระเป๋าอันถัดไป 36 ช่องนะครับ อันละ10,000 ตังค์มีอยู่150ไปครับ ได้แต่มองครับ เอาไว้เราตกปลาจน มีรายได้เข้ามามากมายขนาด10,000แล้วก็มาซื้อก็ได้นะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะฮะ นี่ กระทืบไปครับ ไปให้ถึงบ้านนะครับ ช้ามากนะครับ นี่ครับ หน้ามันเศร้าแล้วนะครับ มันอยากนอนแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยว อย่าเพิ่งนอน วิ่งไปขายของก่อน ไอ้เม็ดนี่ ขายเข้าไป ขายไฟเบอร์ ขาย เอาปลาลืมปลาด้วย เอา ไปครับ กลับบ้านนอนนะฮะ เหนื่อยแล้วนะครับวันนี้ นอนเลย นี่ครับ skill ตกปลาเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ สามารถ craft recycle machine ได้นะครับ เหมือนจะเอาขยะอะไรพวกนี้นะครับ มา recycle นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมมีวิดีโอใหม่ๆ หรือมีเกมใหม่ๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็มันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับ แบบ ลงปุ๊บ มันจะได้เข้าหน้าแรกเลยนะครับผม โอเคครับ จะได้ไม่พลาดการเคลื่อนไหวนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ